วัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Suno นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถให้ เอ ไอ แต่งเพลงได้นะคะ ก็เข้าไปดูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าตรง Explorer นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่าของผู้ใช้บัญชีคนอื่นนะคะ ที่เขาทำไว้แล้วมัน อ่าฮิตโด่งดังนะคะ อ่าถ้าเราจะทำนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดตรง Custom นะคะ ตรงสไตล์ก็คือเป็นสามารถเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะทำเพลงแนวไหนดนตรีแนวไหนนะคะ ถ้าสมมติว่า เราจะทำเป็น Gangster Rap นะคะ เป็นแบบว่าเป็น แรปหน่อยๆ แล้วก็ มี Electronic Trap นิดหน่อยนะคะ ตรง lyrics นะคะ ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเนื้อเพลงค่ะ อยากจะบอกเลยว่าแอปนี้สามารถ อ่าทำเป็นภาษาไทยได้นะคะ เราจะเราจะแต่ง ใส่ข้อความอะไรก็ได้ค่ะ แล้ว เอ ไอ จะ ประมวลผลให้กลายเป็นเพลงให้เราได้นะคะ เดี๋ยวแต่งเพลงก่อนนะคะ แป๊บนึง ตรงนี้ก็ จะเป็น title นะคะ เป็นชื่อเพลงค่ะ สามารถตั้งชื่อได้ตามใจเลยค่ะ แล้วก็กด create ค่ะ รอมันหมุนๆสักครู่นะ อ่า เพลงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็กดฟังได้เลย
จำเป็นอะไรบอกว่าจะมาเทตอนเอาแต่พอมาตัวเองนั้นลืมพิงจำเป็นอะไร จำเป็นอะไรขี้เกียจถึงหน้าเก่า เราเจอกันก็ไม่อยู่ยึกเราจนตอนนี้ในซอยหูฟังไม่สนใจเป็นไรอะไรเป็นไรหูที่ดูคันฟันดาที่สัก เบล จำเป็นอะไรจำเป็นอะไร มันรักเราหาต้องกินแล้วละใจ อยู่ว่าจะกินอยู่นอกบ้าน
Di
จำเป็นอะไรจำเป็นอะไร มองมาไกลหาต้องกินน้องจริงกินมา อยากกินมาเยอะ อยากกินเยอะ ฉันเป็นอะไรบอกว่าจะไม่ถึงนะบอกกันก็เป็นกันไม่ลังดังลังคือฉันเป็นอะไร
เพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ